เฉลยแล้วพระเอกช่อง7คนนี้คือผู้อยู่เบื้องหลังภาพหวานๆของณเดชน์ ญาญ่าเป็นทริปสุดหวานที่แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์สำหรับคู่ของณเดชน์และญาญ่าซึ่งทริปนี้ณเดชน์ญาญ่าไม่ได้ไปกันเพียงแค่2คนเท่านั้นและหนึ่งในผู้ร่วมทริปนี้คือพระเอกจากช่อง7อย่างหลุยส์ เฮดาซันโดยล่าสุด 23 มกราคม 2566 หลุยส์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้จักกับณเดชน์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วเข้าวงการบันเทิงในเวลาใกล้ๆกันสำหรับทริปนี้ก็สนุกดีแต่ไม่กล้าเล่นสกีเพราะกลัวบาดเจ็บกลับมาถ่ายละครบูไม่ได้ทริปนี้เป็นช่างภาพให้กับณเดชน์ญาญ่าด้วยเห็นเขาทั้งคู่หวานกันก็ต้องมีเก็บภาพมีแฟนคลับทักมาขอภาพคู่หวานๆของณเดชน์ญาญ่ากันเพียบเลย